ก็สวัสดีผมจากร้าน ที เจ Automax นะครับ ก็วันนี้ยามบ่ายนะผมบ่ายโมงแล้วนะครับ ก็ลูกค้านะผม Camry นะผมตัว เอ ซี วี สี่สิบ นะผม เอ้ย ขอไปครับ ห้าสิบนะผม ก็มาจัดล้อ เอ้ยผู้ผิดครับ ต้องมาจัดยางนะผม ยางป่านะ สเปคตรงรุ่นนะผม สองหนึ่งหกสิบ สิบหกนะผม Bridgestone นะผม ตูรันซ่านะผม ครับ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะผมตัวใหม่นะครับผม นะครับ ยางป้ายแดงปียี่สิบเอ็ดนะครับผม โอ้ ก็อันนี้ยางเก่าลูกค้าแล้วผมก็หมดอายุนะผมการใช้งานแล้วครับดีเขาเก็บกลับไปทำต้นไม้กระถางต้นไม้นะผม นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจยางเปล่าของ Camry หรือรถทุกรุ่นนะผมโทรมาสอบถามได้ผมที่เบอร์ใต้ข้างล่างครับยางเราถูกกว่าเบิกใหม่แน่นอนถูกกว่าหลายพันนะผมได้ถูกกว่าไม่กี่ร้อยถูกกว่าหลายพันเลยนะครับผม ชุดนี้ก็จ่ายไม่กี่บาทนะผมนะครับโอเคโดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ